โทรหาผู้ใดแต่เช้า
โทรหา อั่น แม่แตนค่ะ สิถามเพิ่นว่าเพิ่นสิมายามใด เพิ่นได้ตองให้บ่ เพราะว่าเพิ่นเคยบอกว่าสิเอาใบตองมาให้ห่อข้าวต้มมื้อนี้
รับสายบ่น้อ
จั่งว่าคือบ่รับ ดังโพดสามเที่ยแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่บริการรับฝากข้อความ กรุณาฝากข้อความหลังได้
อัน
ฮัลโหล
อันนี้
แม่อยากได้อีหยังเพิ่ม
อันไอ้ลาดว่าเอาไปสมหลายบ่
หลายอยู่
เออเอามามานำแหน่ อั่นใบตองเด้ใบตองแม่ได้ยัง
บ่พอบ่ ใบตองติ
อืม
เอาแม่เพ้นได้เอาบ่น้อบัดนี้
นั่น
เจ้าเจ้าได้สั่งแม่เพ้นบ่
อันมื้อนั้นข้อยก็เว้าเลาอยู่นั่นล่ะแม่อยู่แจดำแม่นบ่
แม่น
ข้อยว่าอั่นอยากได้ใบตองมาห่อข้าวต้มนำก็ว่าจั่งซี้แต่ว่าข้อยก็ว่าเจ้าสิเอามาเด้บัดนี้
แม่มึงบ่น่ะบอกข่อยเมื่อวานนี่คันเมื่อวานนี่ข่อยเอาไว้แต่ไข่นี่มันก็สิตกตัวบัดนี้เด้อคัน
อืม มื้อนี้มันแดดบ่บัดนี้
แดด
แดดก็
เอาซะเอาซะก่อนจังค่อยไปเนาะคันเอาไปตองก่อน
เออเออเออเอาใบตองเพิ่นจั่งค่อยมาก็ได้ดอกห่อช่วงนี้เขาให้มายามใดกันเขาว่า
เออเขาว่าอันอันไปอันมื้ออื่นไปแม่แม่ไปเฮ็ดอันว่ากับข้าวเฮาบ่ต้องได้ไป อันซื้อเพิ่นว่าเฮาเฮ็ดเอาเพิ่นว่าเออเฮ็ดแม่ก็สิไปเฮ็ดอยู่แม่หาอันก่อนได้บักม่วงได้บักนาวได้อันปลานี่แล้วพอได้ปลาหลายๆนี่ปลาขาว
ปลาขาวบ่อืม
กำลัง ปลาขาวอีไทยขาวอีแป้งปลาขาวอีไทย
เอา เขาว่าสิเฮ็ดเอาติกับข้าว
วางซั่นนี่ล่ะ
เอ้าคือบ่เว้าแม่คือบ่ว่าจั่งใดคือบ่ว่าเฮ็ดกับข้าวเตรียมกับข้าวกับน้ำแล้วคือบ่ว่าคือว่าอั่นอิหยังว่าสั่งมาแต่ขอนแก่นขอนหยังจั่งซี้แหม
ที่ ที่ อืมนั่นนั่น
ก็ซื่อซื่อเฉยเฉยอยู่เดะ
มันสิบ่ตรงกันเลยป่ะ
แต่ว่าอั่นแต่ว่าได้ยินน้าปิ๊กเว้าอยู่
อืม
น้าปิ๊กมาถามเลามื้อนั้นรึสิละให้น้าปิ๊กเฮ็ดแม่ก็บ่รู้อันนี้ก็ได้โทรหายายปิ๊กก็บ่ติด
ที่
อืม
ว่าคันเฮ็ดเอามันก็บ่ยากเดะล่ะแม่สิไปกับแม่แต่แม่ว่าจั่งซี้ก็เลยเว้ากันแม่แต่ก็สิเอื้อยก็สิออกมาก็จั่งสิไป
อืม อืม
ไปนอนพู้นไปหาซื้อผักซื้อหญ้าเฮ็ดเอามันก็ง่ายก็เลยว่าจั่งซี้บัดนี้บัดลูกสาวว่าจั่งใดบัดอัน
อืม
มันบ่ได้ยากคือนั่นแม่บ่ได้เฮ็ดหยังหลายเอาบัดลูกบัดลูกชายคือว่าไปเฮ็ดเอาสูตรใดน้อบัดนี้น้อก็เลยว่าจั่งซี้ก็เลยจั่งใดก็สิไปคือเก่าล่ะแต่เช้าซั้นดอกว่าเลยว่าจั่งซี้
อืมมื้อวานข้อยก็บ่อยู่เนาะข้อยไปอุบลกับไอ้อาด
อืมข้อยเห็นอยู่
แล้วบัดนี้อั่นตองก็บ่ได้ตัดไว้เลยเดะนี่ทั้งมันบ่แดดเดะมื้อนี้มันเป็นครึ้มครึ้ม
เออแต่บ่ อือ
อยู่พู้นแดดอยู่แม่นบ่
บ่ยากข้อยไปเอาน่ะ แดด ดีคือหยังนี่
ตัดไปจักคราวจ้ะ
อันปลาปลาเจ้านี่สิปิ้งเอาบ่ไปไทยที่เคยข่อยปิ้งก่อน
กะกะเจ้าปิ้งบ่ตัวจังสิสดสมมาฮอดเสียงก็สิบ่ตั้งปลาเจ้าบ่
แม่น อืม
อืม
เดี๋ยวปิ้งใส่หีบใส่หีบไปนะคะ
พ่อเลได้หลายอยู่ติ
ได้หลายเติบนี่ไหมแล้ววันได้หาโลพุ่นติ
โอ้อืม
ต้องไปเอามาคืนนี่น้ำมันขึ้นน้ำห่วยมาเสียงป่าห้องแล้วว่ะ
<laughs> มีปลาไข่ปลาไทยมันไข่บ่แม่แตน
จากมาเสียงป่าพุ่น ไข่แม่ป่าไข่หดแพ้ตัวนึงไข่
อืม อืมอืมอืม
นี่ไปต้มปลารสให้ยายกับอันปลากด
อืม
ปลารสสี่หาตัว
ข้อยกำลังสิแกงหน่อไม้ให้เขาอยู่นี่แต่ว่าเขาก็ทันตื่นดอกก็สิตื่นสวยๆแหน่พุ่นติ
แต่น้อง น้องไม่สมเนี่ยเจ้าจะเอาเป็นอัน เป็นอันนั้นมันบ่
เป็นหยัง
เป็นที่เฮาสำหรับแกงกะทิแม่มันสิมีเป็นตอนที่ข่อยเฮ็ดแล้วก็ย้ำเอาไหม
เออเอามาอั่นจั่งใดก็เอามาโลดมันน่ะก็
เออมัน
นั่นอยู่ดอกไอ้ล่ะมันว่า
จังได้แกงเนาะ
มันถามข้อยอยู่มื้อเช้าว่าหน่อไม้ส้มนำแม่แตนหลายบ่น้อว่าสิอยู่นี่มันเบิดแล้ว
ติเออข่อยก็ว่า
ข้อยก็เฮ็ดได้สองถังสามถังเติมกวดอีกก็บ่แม่นน้อยเดะ มันเบิดแล้วก็เฮ็ดให้เด็กน้อยกินนำเนาะ
อืมนั่น เมนูกำลังให้อีกอยู่นั่น
อืม
เมื่อวานนี่พี่น้องเอามาให้ละหลายเติบได้ ห่วยหลายเติบอยู่
อืมอืม
นั่นล่ะเดี๋ยวเขาจะเอาไปแล้วกันไปยันแต่ว่า
อันเจ้าโทรถามแม่เจ้าโทรถามแม่เพ็ญเบิ่งเด้อเลาได้ตอดตองบ่มื้อวานนี่คันเลาตัดอยู่ก็คือเจ้าก็บ่ต้องเอามา
จ้า
บ่ห่อหลายดอกห่อพอได้ใส่บาตรซื่อ
จ้า มาสั้นล่ะ
เออห่อจักปิดสองปิดนั่นล่ะกล้วยมื้อมื้อนั้นเลากล้วยมาให้อยู่
เอาว่า เออไปหาบอก
กล้วยมาให้ก็เบิดแล้วเดะบัดนี้ฮะ
ใช่บอกเขาดินบ่ เต้ใช่บอกเขาดินบ่
เออ บักถั่วดินมีอยู่หวาอยู่นี่น่ะถั่วดำข้อยมาแล้วข้อยต้มแล้วเรียบร้อย
อ๋อ
อืมถั่วดินก็ปอกได้ถ้วยหนึ่งอยู่นี่
เอาเอาเอา เต้
กับพี่วิทย์มื้อเช้านี่จ้ะ
จ้าจ้าโอเค
เออเอาส่ำนี้ล่ะเจ้าโทรหาแม่เพ็ญอันเด้อคันเลาตัดเจ้าก็บ่ต้องตัด
จ้า อ่าอ่าอ่าโอเค
ค่ะค่ะ จ้ะจ้ะ